ส หลังเสริมหน้าผากเสร็จทันทีนะครับ น้องนิคไนท์นะครับ เดินทางมาไกลเพื่อมาฟังกับเป็นลูกสาวคุณหมอกล้วยเนาะ อ่าสอบถามนิดนึงครับ เป็นไงบ้างครับหลังทำเสร็จทันทีชอบหน้าผากใหม่ไหม
ชอบมากค่ะไม่เจ็บเลย
อ่า ไม่เจ็บเลยเนาะคือก่อนหน้านั้นนี่เคยฉีด สารฟิลเลอร์มาใช่ไหมครับประมาณกี่ปีเอ่ย
ฟิลเลอร์มาแล้วค่ะ สองปีค่ะ
สองปีแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมด้วยเป็นซิลิโคนหน้าผากครับ
เอ่อเพราะว่า ตอนตอนฉีดอะค่ะคือคือรู้สึกว่าหน้ามีมิติค่ะก็เลยตัดสินใจขูดขูดออกแล้วก็ใส่เป็นเป็นเพจเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเติมจะได้ไม่ต้อง
อ๋อคือก่อนนู้นก็คือฉีดฟิลเลอร์นี่ฉีดมาบ่อยไหมครับ ต้องเติมบ่อยไหม
ไม่เอ่อต้องเติมค่อนข้างเหมือนหกเดือนค่ะไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆ หกเดือนเติมทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเสียเงินเรื่อยๆเนาะก็เลยตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับการเสริมด้วยซิลิโคนเนาะก็เลยตัดสินใจมาเสริมซิลิโคนเกาหลีกับที่
ใช่
Banana Clinic กับคุณหมอกล้วยด้วยตนเองเลยนะครับ อันนี้ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับ
อืมประมาณสิบสองค่ะ
สิบสองชั่วโมงนี้รู้สึกจะเป็นเคสที่มาไกลที่สุดเลยนะสุราษฎร์นะครับและเดินทางตรงนี้ก็คือ ตั้งใจมาสวยครั้งเดียวจบเลยใช่ไหมหน้าผาก
ใช่ค่ะ
อ่าแผลจะซ่อนอยู่บนหน้าผากนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงเนาะอ่านี่แผลจะซ่อนอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คุณหมอจะเปิดแผลประมาณ เอ่อสองถึงสามเซนนะครับ เพื่อใส่ซิลิโคนไปให้เข้า มาบริเวณวางบน หน้าผากนะครับ ให้ดูละมุนนะครับ อันนี้เป็นไซส์อะไรครับ
ไซส์ เอ็มค่ะ
ไซส์เอ็ม เนาะตอนแรกคุณหมอใส่ไซส์ เอ็ม plus ไปให้แล้ว แต่ว่ามันมีเป็นคลื่นเนาะคุณหมอเลยเปลี่ยนซิลิโคนให้ทันทีนะครับ ทางคลินิกเราดูแลคนไข้เต็มที่นะครับ บนเตียงก็คือถ้าสวยใส่แล้วไม่สวยนะคุณหมอแก้ให้ใหม่เลยนะครับ จะได้จบบนเตียงนะครับ เราจะไม่กักซิลิโคนนะครับอ่านี้จะเห็นว่าละมุนมากเลย เนียนไม่มีขอบนะครับ เห็นทันทีเลยว่าสวยละมุนมาก หน้าหวานแล้วดูหน้าเด็กลงทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่แล้วก็อ่าสอบถามนิดนะครับเอ่อรู้จักกับคุณหมอกล้วยได้อย่างไรบ้าง
เอ่อพอดีคือส่วนตัวเนี่ยมีความสนใจมาตั้งนานแล้วคืออยากเสริมหน้าผากแล้วทีนี้เห็นเพจของทางคลินิกเด้งมาพอดีค่ะเห็นรีวิว สวยมากค่ะก็เลยทักมาสอบถามแอดมิน
อ่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น อ่าขูดสารฟรีนะครับ แล้วก็แก้หน้าผากฟรีด้วยนะครับ ถ้าใครอยากต้องการ มีหน้าผากที่สวยถาวรนะครับ กับคุณหมอกล้วยทำด้วยตนเองเลยนะครับ ตอนนี้ของเราฟรีค่าแก้นะครับ ราคาจากราคาเต็ม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสำหรับโปรรีวิวนะครับ ทาง Banana Clinic นะครับ รับ เคสตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ฉีดยาลดบวมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีโหนกคิ้วนะครับ ทางคลินิกก็กรอให้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อให้ซิลิโคนนะครับ แนบเรียบกับตัวหน้าผากนะครับ ไร้รอย ขอบนะครับ แล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นี่คือเคยฉีดสารอะไรมาก็มันก็สลายไปบางส่วนนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ ทีนี้เราก็จะทำการเคลียร์พื้นที่วางตัวซิลิโคนให้แนบกับตัวหน้าผากของเรานะครับ ก็จะดูละมุนเป็นธรรมชาติมากนะครับ เดี๋ยวตอน แห้งนะครับ ยุบมันก็จะลงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะดูหวานขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริมหน้าผากช่วงนี้นะครับ ก่อนปีใหม่เนี่ยแนะนำให้รีบจองเลยนะครับ เพราะว่าทางคลินิกกำลังรับโปรรีวิวอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับราคาได้นะครับ ก็อยากฝากทุกคนไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอเค มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากบ้าง
ค่ะก็ Banana Clinic นะคะคุณหมอมือเบานะคะไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็คุณหมอเอ่อใส่ใจมากค่ะถามตลอดเลยว่าเอ่อตรงนี้เจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มยาชาไหมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะ
อืมก็ช่วยลดความหวาดกลัวได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับ น้องนิกไนท์
ค่ะ
เดี๋ยวเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ